คนกัมพูชาที่มาอยู่ในประเทศไทยอ่ะเห็นคลิปเต็มเลยอ่ะเอาธงมาเหยียบ เอาแบงค์มาฉีกเพิ่งเห็นเมื่อเช้าเลยแบงค์ร้อยมาฉีกแล้วเผา แล้วพูดถึงพระมหากษัตริย์เราอ่ะอาจารย์อยากจะบอกอะไรอ่ะ
ถ้ามึงขึ้นมากูยิง
อย่างเดียวเลย
ยิงอย่างเดียว
มังลองมาสิ
เอามาสิมาสิมา
ให้มันรู้ไป
ให้มันรู้ไปที่มึงจะขึ้นมาอีกไหม กูบอกตรงตอนที่เอาลุงตู่เป็นเนี่ยที่มีปัญหาที่ลบปี54อ่ะยิงอย่างเดียวเหมือนกันแล้วต่างนั้นเงียบไหม
นิ่งเลย
นิ่งไปเลยกูนี่กูนี่เอาอีกแล้ว
ถ้าโผล่มา
ยิง อาจารย์เนี่ยนะสั่งงานจากกัมพูชาไว้ยกเลิกแม่งเลย
ทำไมอ่ะ
อ่ะกูไม่ชอบ อย่างคนกัมพูชาเนี่ยบางทีอยากจะบอกว่าทุกวันนี้คุณกินดีอยู่ดีแล้วหรือยังถูกเปล่า
ถูก
กลับเถอะ มึงย้ายสำมะโนครัวมึงอะเก็บข้าวเก็บของพาลูกพาเต้ามึงกลับไปอยู่ประเทศมึงแหละไปอดตายที่ประเทศมึงอะ คือประเทศไทยเนี่ยเคยมีบุญคนต่อโคตรเหง้าศักราชมึงทำนี้ไม่ถูกต้อง
กลับมาในช่วงนี้นะครับใน EP ที่แล้วเนี่ยเราถามอาจารย์ตุ๊กเกี่ยวกับเรื่องราวของประวัตินะฮะของเมืองละแวกนั่นเองถ้าย้อนกลับไปในสมัยโอ้โหกรุงศรีอยุธยาตอนนู้นนะฮะแล้วก็ตอนนี้ยังอยู่กับอาจารย์ตุ๊กอาจารย์ตุ๊กสวัสดีอีกรอบนึงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์ตุ๊กครับแล้วก็แน่นอนวันนี้เรานั่งอยู่ที่พระอารามศรีรุทรนาถ
ใช่ใช่
นะครับที่อยุธยา
อยุธยา
อำเภอ
อำเภอบ้านแพรก
ในระหว่างที่ถ่ายทำอยู่โอ้โหก็มีคนเนี่ยแวะเวียนมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เยอะเลยตลอดเลยอาจารย์
ตลอด มาทุกวันแหละ
โอ้เยอะนะอาจารย์ทำเป็นเล่นไปนะอาจารย์
ทุกวันน่ะอาจารย์เนี่ยคือมีหลายคนก็จะมาโฆษณาให้
ครับ
อาจารย์บอกว่าไม่ต้องมาโฆษณา เพราะว่าการโฆษณาเนี่ยมันอาจจะมาแบบตูมเหมือนน้ำป่า แล้วมันก็จะไม่มาเลยเคยเห็นไหมนักก็เห็นวัดที่ดังๆไหม
โอเค
คือมันมาตูมเดียว
ตูมเดียวแล้วหายเลยแต่ทีนี้ค่อยๆน้ำซึมบ่อทราย
แล้วหายเลย ใช่อาจารย์บอกให้เนี่ยมาอย่างเงี้ยมาทุกวัน มาเรื่อยๆ
แต่มาทุกวันเนี่ยหลายคนจะถามว่าอุ๊ยแล้วจะเจออาจารย์ไหมอ่ะ
บางทีไม่เจอ
เอ้าแล้วอาจารย์ไปไหนอะครับ
อาจารย์ก็มีงานต้องทำไงอาจารย์จะเข้ามาเนี่ยประมาณ 11 โมงที่เนี่ย
ครับ
บ่ายโมงเนี่ยบ่ายโมงครึ่งเนี่ยกลับแล้ว
กลับบ้าน
กลับไปรับลูกสาว
ไปทำงานนู่นนี่นั่นอ๋อโอเค
แล้วรับลูกแล้วก็ทำงานอยู่ที่บ้าน
ครับ เดี๋ยวต่อไปที่นี่นะฮะตรงนี้จะมีองค์พ่อพระศิวะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะที่ตั้งอยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะฮะแล้วก็อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยตรงนี้จะมีห้อง
ห้องพิพิธภัณฑ์ดาบโบราณอยู่ที่นี่หมดเลย
ก็จะเอาดาบโบราณ มาอยู่ที่นี่หมดเลย
แล้วก็พิพิธภัณฑ์เทวรูป
โอ้เพราะฉะนั้นมาที่นี่เนี่ยได้เห็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วย
ใช่
แล้วก็อาจารย์เป็นคนเล่าไหมหรือว่าไง
อาจารย์จะมีทีมงานเล่าอาจารย์
โอเค
เคยบอกแล้วนะ
ว่า
บอกว่าถ้าเมื่ออาจารย์สร้างเสร็จแล้วอาจารย์จะไม่ออกมาเจอคน
แล้วจะไปไหนอาจารย์
อาจารย์ก็จะสร้างถ้ำทำเป็นถ้ำเป็นบ้านอยู่อ่ะเป็นแบบของตัวเองอยู่คนเดียวอ่ะ
ที่นี่ไหม
ที่นี่แหละแต่จะไม่ออกให้ใครไม่ออกมาเจอใคร
เดี๋ยวนะไม่ออกมาเจอใครเลย
ไม่อยากเจอใครเลย
ทำไมอาจารย์
อาจารย์มีเหตุผลของอาจารย์นี้คือสังเกตไหมว่าตามวัดต่างๆเนี่ยที่หลวงพ่อดังๆเนี่ยพอหลวงพ่อเสียปุ๊บวัดเงียบเลย
ถูก
คนไม่มาเลย
ถูก
เหมือนอาจารย์เนี่ยอาจารย์ออกมาเจอคนใครใครมาเนี่ยอยากมาเจออาจารย์แต่วันที่อาจารย์ไปที่นี่ร้างเหรอ ถูกไหมอาจารย์จะไม่ ให้เจอใครมาเจออาจารย์อาจารย์จะให้แบบเขาให้มาเจอพระศิวะให้คนเนี่ยติดรูปพระศิวะ
ครับ
ไม่ติดอาจารย์ตุ๊กวันที่อาจารย์ตุ๊กเสียไปเนี่ยที่นี่ก็ยังมีคนมากราบไหว้
อืม
เหมือนวัดหลวงพ่อโสธรวัดหลวงพ่อโตวัดหลวงพ่อชินราช
อืม อืม ไม่ให้ยึดติดที่บุคคล
ใช่ไม่ยึดติดบุคคลให้ยึดติดเทวรูปไว้ให้ยึดติดรูปเคารพไว้
ครับ
นั่นแหละ
โอ้อันนี้คือ
ดีที่สุด มองไกลเขาเรียกมองไกลมองกันไกลมองกันไกล
มองการไกลแล้วกันเนาะมองการไกลแล้วกันอาจารย์วันนี้เรายังค้างกันอยู่ที่เรื่องของละแวกหรือกัมพูชาเมื่อ EP ที่แล้วเนี่ยเราคุยถึงละแวก
เราพูดเมืองละแวกภายในเวลา15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราพูดไม่หมดหรอก
อืม
เพราะว่ามันอายุประวัติศาสตร์ของเมืองละแวกมันก็ยาวเหมือนอยุธยาแหละ
อีกสักนิด
แต่เราตัดเฉพาะส่วนที่เป็นส่วนสำคัญแค่นั้นเอง
อีกสักนิดได้ไหมยังค้างอารมณ์อยู่กับช่วงที่แล้วมีอะไรที่แบบจี๊ดจี๊ดบ้างไหมอาจารย์ที่เขาทำกับเราเนี่ย
คือเขาส่งไส้ศึกมาสืบข่าว
อืม อืม
คือมันเป็นการทำจากเราเนี่ยนะเป็นการกวาดต้อนผู้คนซึ่งในผู้คนสมัยก่อนนะสมัยอยุธยามันน้อยอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็โดนกวาดต้อนเนี่ยแล้วเราก็มันเหนื่อยไง
อืม
คนเราที่เป็นมิตรกันเนี่ยมันจะต้องไม่แทงข้างหลังกัน
อืม
ถูกไหมแต่นี่เป็นมิตรกันมันก็แทงข้างหลังกันมันก็บิดพลิ้วต่อกันเงี้ย
หน้าไหว้หลังหลอกได้ไหม
ใช่
ควรจะทั้งหน้าทั้งหลังควรจะปฏิบัติเหมือนกัน
คนไทยก็เป็นแบบพญาละแวกเยอะนะ <laughs> หลังหลอกเนี่ย
อ่าอ่า
เผลอเพี้ยนๆเนี่ยแม่งก็เล่นเราเหมือนกันนะ
อ่า อ่าอ่า
ถูกเปล่ามันก็มีเหมือนกัน
อ่า แต่โอเคแต่พอถึงวันที่เราอะรู้สึกมันเกี่ยวกับเรื่องราวของประเทศอะ
มันเป็นสเกปใหญ่ขึ้นมาแล้ว
เหมือนไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ที่ไม่เคยถูกกันหรือว่าอะไรกันเนี่ยมันกลับมารวมใจเป็นหนึ่งเดียวเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วหนึ่งสิ่งอาจารย์อาจจะบอกว่ารวมใจเป็นหนึ่งเดียวก็ไม่ได้เพราะดูจากข่าวก็มีคนที่แบบ
คนที่ไม่เห็นต่างเขามีสิทธิ์เห็นต่างดิ
โอเคเราก็เข้าใจนะ เขามีสิทธิ์เห็นต่างอยู่แล้วแต่หนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นอาจารย์อันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเห็นตามหน้าโซเชียล
เขามีสิทธิ์เห็นต่าง คนไทยกลับมารักกัน
ไว้ ถูกอันนี้หนึ่งคือคนไทยกลับมารักกันสองคือคนกัมพูชาที่มาอยู่ในประเทศไทยอ่ะเห็นคลิปเต็มเลยอ่ะเอาธงมาเหยียบ เอาแบงค์มาฉีกเพิ่งเห็นเมื่อเช้าเลยแบงค์ร้อยมาฉีกแล้วเผา แล้วพูดถึงพระมหากษัตริย์เราอ่ะอาจารย์อยากจะบอกอะไรอ่ะ
คือประเทศไทยเนี่ยเคยมีบุญคุณต่อโคตรเหง้าสักราชมึงทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องหรอก
อืม
ถูกเปล่า มึงทำอย่างเงี้ยนะคนไทยกับคนกัมพูชาเนี่ยจะปองดองกันไม่ได้
อืม
โอเคคุณคิดว่าคุณอยู่ได้คุณอยู่ไป
อืม
แต่วันหนึ่งคุณอย่ามาขอร้องคนไทยแล้วฝากถึงคนไทยด้วยเจ็บแล้วก็จำซะมั่ง
อืม
อาจารย์เนี่ยนะสั่งงานจากกัมพูชาไว้ยกเลิกแม่งเลย
ทำไมอ่ะ
อ่ะกูไม่ชอบ กูไม่ชอบอ่ะไม่อ่ะมึงก็ยังทำกับกูกับพวกกูได้ทำไมกูจะทำพวกมึงไม่ได้มั้งอ่ะ
กูไม่เอามึงเอา
กูก็ไม่เอาอ่ะกูยกเลิกแม่งเลยกูสั่งแกะงานนะกูยกเลิกแม่งหมดเลย
แล้วเขาว่าไง
เรื่องมึงเนี่ยมันจะว่าไงกูก็ไม่ว่าอะไรกูก็ไม่เอาอ่ะทำไมอ่ะมึงก็ไปโทษคุณเซนเด
เออ
มึงไม่ได้เงินแสนจากกูไปอ่ะ
เออ
มึงก็ไปโทษคุณเซนโน่น
อืมไม่
อย่ามาโทษกูกูไม่เอา
เออเออเอา
ได้มึงไปโทษกับพวกมึงเด้
แล้วตอนนี้โอเคคุณเซนเขาบอกว่าเรามาปิดด่านนู่นนี่นั่นเขาไม่พอใจนะ
อ่ะก็แล้วทำไมกูจะปิดไม่ได้ล่ะ
ก็ประเทศเราอ่ะ
ก็ใช่ถูกปะล่ะทำไมประเทศไทยจะปิดไม่ได้ล่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมี่
น เราพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะมาว่าเราปะเนี่ย
ที่มึงไม่ต้องหรอกระหว่างผู้นำสองผู้นำเนี่ยคุยกันเนี่ยมึงเอาเทปมาปล่อยเนี่ยเขาเรียกว่า มันผิดจรรยาบรรณ
อืม
มันผิดจริยธรรม
อืม
คือคนอย่างมึงก็เหมือนจะไปอาละแวกกับชาติมาเกิดอ่ะมึงทำได้ทุกอย่าง
อืม
เพื่อประโยชน์ของตัวมึงเองแต่มึงไม่นึกถึงความเสียหาย
อื ม ครับ
มึงก็คือสุนัขจิ้งจอกเฒ่า
อืม
ไอ้ของกูก็ยอมรับว่าอ่อนประสบการณ์
อืม
แล้วสุดท้ายมันก็ดูนะไปเป็นเหยื่อแล้วเป็นไงล่ะแล้วเขามึงจำไว้นะกูเชื่อว่านายกไทยเนี่ยลึกๆอ่ะ
ครับ
เขาไว้ใจมึงเขาถึงพูดกับมึงอย่างนั้น
อืมอืมอืม
แต่วันนี้เขาเจ็บ
เจ็บนะ
เขาเจ็บเขาเจ็บ
อืม
แล้วเขารอจองกฐินมึงอ่ะไม่ใช่ว่านายกคนเดียว
อืม
คนไทยทุกคนก็รอจองกฐินมึงอ่ะ เอาว่าประเทศมึงล้าหลังกว่าประเทศไทย
อืมอืม
ใช่ไหมบางอย่างมึงต้องพึ่งประเทศไทยเยอะ
ครับ
แล้วมึงบอกว่ามึงมีจีน กูว่ากูเชื่ออย่างจีนเนี่ยนะใครได้ผลประโยชน์มากที่สุด
เข้าไปตรงนั้น
เขาไปตรงนั้นจีนมันจะเป็นพ่อกัมพูชาอยู่แล้ว
อืม
จีนเนี่ยมันสร้างนครวัดนะจำลองนะ
ครับ
กัมพูชาไม่ฟ้องจีน
เอาไม่เขาไม่ออกข่าวว่าเนี่ยคุณก๊อฟเขานะ
แต่ลองคนไทยไปสร้างดิ
เอาโอ้โหเราไปก๊อฟเขาบานเลยอ่ะ
อย่างคนกัมพูชาเนี่ย
อืม
บางทีอยากจะบอกว่าทุกวันนี้คุณกินดีอยู่ดีแล้วหรือยังถูกว่า
ถูกอาจารย์
ประเทศคุณเนี่ยถือว่าเป็นประเทศเนี่ยเหมือนแอฟริกาแห่งเอเชียนะ
อืม
ประเทศคุณล้าหลังมากนะ
อืม
ถูกเปล่า
ครับ
คุณเนี่ยต้องพึ่งพาจากประเทศไทย
อืมและหลายๆประเทศด้วย
ซึ่งหลายประเทศด้วยคุณยังต้องพึ่งพา จริงๆถ้าคุณคิดว่า คุณไม่พึ่งพาถ้าคุณเก่งจริงอ่ะคุณกลับประเทศคุณไปซะ
อืม
แรงงานที่ทำงานในประเทศไทยเนี่ย คุณพร้อมใจกันเลยนะครับ คุณพร้อมใจกันทุกคนที่มีอยู่เป็นแสนคน พร้อมใจกันไปที่ด่านที่สระแก้วที่ปราจีนที่ไหนก็ได้ที่สุรินทร์ก็ได้ที่ช่องจอมที่ช่องอะไรก็ได้คุณพร้อมใจกลับประเทศคุณไปซะคุณมาแย่งงานพวกผมทำอยู่
อืม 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 อืม
ถูกเปล่า
อืม
แล้วคุณบอกว่าคุณทำงานให้พวกเราเนี่ยเป็นบุญคุณไม่ใช่เราจ้างคุณ
จ้างนะ
เราตอบแทนคุณด้วยเม็ดเงิน
อืม
และที่อยู่อาศัย
อืม
ถ้าคุณบอกว่าอย่างนั้นขอความกรุณาคุณรวมตัวกันคุณกลับประเทศคุณไปเลย
อืมแต่ว่าโอเคแต่อย่างหนึ่งที่จะบอกว่าคนที่ดีก็มีนะแต่ว่าผมเอาไว้นิดนึงก็คือคนที่ดีที่เราเห็นนะตามโซเชียลเราก็เห็นนะว่าเขาก็โอเคเขาก็เข้าใจนะแต่คนที่ไม่ดีอ่ะสิ่งที่เราเห็นอ่ะผมว่าบางทีมันทำเกินไป อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเฮ้ยคน
เอาเนี่ยเอากูเห็นนะกูเห็นจากข่าวนะมีเอารูปธงชาติไทยมาย่ำมาอะไรกัน
ถูก
กูถามว่าคนไทยเอาธงชาติเขมรมาย่ำไหมกูยังไม่เห็นเลยนะ
ยังไม่เห็นนะครับ
เพราะฉะนั้นคนไทยเป็นอริยะมากกว่านะ
อุ้ยนี่พูดดีจังเลยอาจารย์ล่าสุดอาจารย์เห็นวัยรุ่นคลองเจ็ดปทุมธานีไหม ที่ผมยาวๆอ่ะ
ไม่ได้เห็นคลิปนี้คลิปนี้
ที่เขาท้า ใครอ่ะรถถังจิตเมืองนนท์น่ะ
แต่สู้กับรถถังโดนหมัดรถถังทีเดียวก็ไป
เรียบร้อย
เรียบร้อย
คือผมอยากจะบอกว่าเข้าใจแหละครับว่าบางทีมันมีอารมณ์ขึ้นแต่ว่าคิดก่อนนะ
ทำไมมึงอยู่เนี่ยมึงอยู่ในแผ่นดินไทยเนี่ยหนึ่งมึงนอนบนแผ่นดินไทยเนี่ยมึงกินมึงขี้ มึงนอนอยู่อย่างเนี้ยมึงยังทำอย่างนี้เลย
อืม
คบได้เหรอ
อืม
ถูกเปล่า
ถูก
กลับเถอะ
อืม
มึงย้ายสำมะโนครัวมึงอะเก็บข้าวเก็บของพาลูกพาเต้ามึงกลับไปอยู่ประเทศมึงแหละไปอดตายที่ประเทศมึงอะ
อันนี้ก็ แล้วแต่เขาจะพิจารณาแล้วกันเนอะทีนี้เมื่อกี้อาจารย์พูดค้างไว้บอกว่า เหมือนกับเฮ้ย เรามีบุญคุณกับเขานะเมื่อสมัยก่อนเขมรแดง
ใช่
อันนั้นคืออะไรอาจารย์ย้ำอีกทีหนึ่ง
อันนั้นคือช่วงที่เขมรแดงอ่ะเขมรมันรบกันเอง
อืม
มึงแตกแยกกันเอง
อืม
แต่คนไทยยังไม่เคยรบกันเองนะแต่มึงก็แตกแยกกันเอง
ครับ อืม
มึงเขมรสามฝ่าย
มันเกิดขึ้นจากเขมรปุ๊บมันแบ่งเป็นสามฝ่าย
มันแยกกันเอง แยกเองแล้วก็มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้น
อุ้ย
โอ้มันฆ่ากันเป็นล้านคนที่เคยเห็นไหมเคยเห็นภาพไหมที่หัวกะโหลกอ่ะคนอ่ะ
อ๋อ
ที่ Killing Zone อ่ะที่ว่าทุ่งสังหารอ่ะ
โอ้โห ครับ
นั่นแหละมันนั่นมึงฆ่ากันเองแล้วกูถามจริงกูว่าพ่อแม่พวกมึงโคตรเหง้าตักหลาดพวกมึงอ่ะคนใดคนหนึ่งอ่ะแม่งยังเคยมาอยู่
อืม
มาพักที่เมืองไทยก็สันดานมึงอ่ะมันไม่รู้จักคุณคนคุณรู้จักข้าวแดงแกงร้อนของคนอื่นไง
ทำไมเขามาพึ่งอะไรเราอาจารย์
มันหนีตายสิ
พวกเขมรนะ แล้วหนึ่งในนั้นคือฮุนเซนด้วยไหม
ไม่ใช่ฮุนเซนไปอยู่เวียดนามฮุนเซนแม่งไปพักไปอยู่เวียดนาม
เขาคนกัมพูชา
ไปอยู่เวียดนามไปเข้ากับเวียดนาม
คือเอาก็เขมรแบ่งเป็นสามฝ่ายแล้วเขาไปอยู่ไหน
ฮุนเซนเนี่ยไปอยู่เขมรแดงก่อนรบให้กับเขมรแดง แล้วก็โดนสะเก็ดระเบิดตาเสียฮุนเซนเนี่ยไอ้ตาบอดเนี่ยข้างเดียวไอ้บอดเนี่ย
โอเค แล้วยังไงอาจารย์
มันก็ตอนหลังเนี่ยมันไม่พอใจพวกเขมรแดงที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยมันก็ไปเข้ากับเวียดนาม
อุ้ย
แล้วเอาทหารเวียดนามเนี่ย มารบกับคนมาฆ่าคนในประเทศมาอีกทีหนึ่ง
เขาเดี๋ยวนะเขาคนกัมพูชาคนเขมร
ใช่
แล้วทีนี้ไม่พอใจคนที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ใช่
ประเทศตัวเอง
เป็นตัวเอง
แล้วก็ไปเข้ากับเวียดนามแล้วคนเวียดนาม
เวียดนาม เอาทัพเวียดนามมารบกับพวกเขมรอีกทีหนึ่งก็ตอนนั้นมันวุ่นวายแล้วก็เลยทำให้เกิดสงครามแล้วคนมันทะลักมาเป็นล้านคนอุ้มลูกจูงหลานมาโอ้โห
มาฆ่าคนเขมร เข้าไทยเนี่ยนะ
เข้าไทยจนสมเด็จพระพันปีหลวงเราสงสารอ่ะท่านยังออกไปช่วยเลยอ่ะก่อนที่มึงจะเอาแบงค์ไปฉีดที่เป็นรูปขององค์สมเด็จพระบรมราชาธิราชลูกของท่านอ่ะหรือรัชกาลที่10ของเราเนี่ย
อืม ครับ อืม
มึงรู้เนี่ย มึงกูถามจริงมึงแฮปมึง Google มึงมีปะวะ
อืม
มึงเข้าไปดูดิมึงพิมพ์สิเนี่ยพิมพ์ภาษาเขมรก็ได้ว่าค่ายอพยพเขาอีด่าง
มีรูป
มีก็รูปขึ้นหมดแล้วรูปขึ้นหมดยืนยันหมดกูเด็กๆเนี่ยกูได้ยินทุกวันเนี่ยรบกันน่ะ
ยืนยันเลย
แล้วก็เนี่ยค่ายอพยพเขาอีด่างคนเต็มหมดแล้วเนี่ยคนมากันเต็มไปหมด
แล้วหลังจากนั้นพอฮุนเซนเอาคนเวียดนามมาถล่มแล้วเนี่ยนะ
ก็ชนะ
ชนะแล้วทำไงอาจารย์
เขาก็สถาปนารัฐขึ้นมาฮุนเซนก็ตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศตอนอายุ26เอง
อายุน้อยนะ
อยู่น้อย
อายุน้อยนะ
ฮุนเซนนะเอากูยอมรับนะกูยอมรับความเก่งกล้าของฮุนเซนนะ
อืม
กูว่าแม่งเก่ง
อายุ26เองอ่ะ
ฮุนเซนเนี่ยเป็นถึงผู้บังคับกองพัน
อืม
ฮุนเซนนี่เป็นคนเก่งนะ
อืม
โอเค ถ้าคุณทำเพื่อประเทศคุณผมยอมว่าคุณทำเพื่อประเทศคุณ
อืม
คุณก็ต้องทำใส่ร้ายให้ประเทศไทยเสียหาย
อืม
เฮ้ยแต่คนมันไม่ได้รบกันมันไม่มีเหตุที่จะต้องมานั่นกันน่ะ
อืม
คุณก็ จริงๆอะมันทำเพื่อตัวมันเองมากกว่าฮุนเซนน่ะมันไม่ได้ทำเพื่อประชาชนชาวกัมพูชาหรอก
ทำไมอาจารย์
มันปลุกระดมไงเพราะว่ามันอาจจะแพ้เลือกตั้ง
อ๋อเดี๋ยวนะเขมรเขาปกคลุมในระบอบของ
คอมมิวนิสต์สังคมนิยม
ปัจจุบันเนี่ยนะเขามีกษัตริย์ไหม
สังคมนิยม เขามีกษัตริย์แต่กษัตริย์ก็เหมือนตัวหุ่นเชิดหุ่นของฮุนเซน
อุ้ย ขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
มันเรื่องจริงกษัตริย์ทำอะไรได้มากล่ะมีที่แต่ฮุนเซนทั้งนั้นฮุนเซนทั้งนั้น
ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้นั่นแสดงว่าเขากำลังหาเสียงเพื่อให้ตัวเองชนะมาเป็นนายกเหมือนเดิม
ถูกต้องถูกต้องโดยใช้ไทยเป็นเครื่องมือและคนที่เป็นเครื่องมือคนแรกที่ดีที่สุดเลยอะคือนายกคนไทยที่มีคลิปเสียงหลุดนั่นน่ะคือกลยุทธ์หนึ่ง
เหรอ โอ้โหแล้วเขาจะได้เหรออาจารย์
เฮ้ย อันนี้อาจารย์บอกก่อนนะเราต้องสามัคคีกันนะบางทีนายกเรามันเด็กกูบอกให้นายกไม่ทันจิ้งจอกเฒ่าหรอกเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นคนต้นคิดในการปล่อยคลิปไม่ใช่ใครหรอกแล้วมันก็ออกว่ามันไม่รู้เรื่อง
อืม เพิ่งออกคลิปมา
ออกคลิปมาหนึ่ง ทำให้คนไทยแตกแยก
อืม
อันดับแรกเลยนายกกับแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยแม่งกินใจกันแน่นอน 100% ถ้าแม่ทัพภาคที่สองท่านแบบ
อืมอืมอืม
ใจไม่ใหญ่พอนะแม่งอาจจะมีการหรือทหารใจไม่ใหญ่พอเนี่ยอาจจะมีการรัฐประหารเกิดขึ้นก็ได้
อืมอืมอืม
แต่ว่าอะเรื่องเอาไว้ที่หลัง
ครับ
เอาเรื่องเอกราชของชาติไว้ก่อน
อืม
คนไทยแม่งกลับมารวมกันเกิดขึ้นแต่บางคนก็ไม่พอใจนายกเพราะนายกไปพูด
อืม อืม ครับ
หมิ่นเหม่เกินไป
อืม
พูดไปเข้าข้างนู้นมากเกินไปฟังทุกคนเนี่ยทุกคนจะบอกว่า
อืม อืม
นายกแม่งอ่อนดอยเกินไปหน่อย
อืม
อ่อนน้อมกับเขาเกินไปหน่อย แล้วตอนหลังนายก ต้องกลับมาแข็ง
อืม
คุณอ่อนไม่ได้คุณต้องแข็งเป้งเลย
แต่ผมว่าตอนนี้เขาแข็งแล้วนะ
เราต้องแข็งดิไม่แข็งโดนไล่พวกออกมาไล่ชิบหายเต็มไปหมด
คือเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดมันมีคำหนึ่งก็คือเอ้ยเหมือนกับเขาก็จองกฐินเหมือนกันนะฝั่งนู้นน่ะ
นายกคนนี้กูบอกให้แม้แต่พ่อนายกยังจองกฐินคุณเต็นเลย
คุยกันเนี่ย แต่คุณเอามาเปิดเผย
มึงเปิดหมดอย่างเงี้ย
แล้วเอาจริงโอ้โหหลายคนมาวิเคราะห์นะคุณเอาข้อมูลในประเทศไปเปิดเผยเนี่ย
ใช่
กบฏได้เลยนะ
ใช่นายกก็พลาดไง
แล้วผมว่าตอนนี้นายกแข็งเลยนะ
แข็งเอาต้องแข็งต้องแข็ง
แต่ต้องลองดูตอนต่อไปนะ
แล้วพ่อนายกก็ต้องแข็งด้วยเพราะโดนแล้วนี่
เออ เออ
ถูกเปล่าแล้ว ผลประโยชน์ เมื่อทะเลาะกับพวกฝั่งนายก
ครับ
ผลประโยชน์เพิ่มหุ้นเซนแม่งยึดหมดเลย
ผลประโยชน์ที่อยู่ฝั่งนู้น
ใช่ มันเท่ากับหนึ่ง
ได้คะแนนได้ฐานเสียง
ได้คะแนนเสียงฐานเสียง
2
สองทำให้คนไทยแตกแยก
3
สามยึดทรัพย์ ของนักการเมืองไทยหรือใครก็แล้วแต่
อุ้ย
ที่อยู่ตรงนั้นน่ะแม่งยึดหมดเป็นของมันหมดเลย
กินรวบ
กินรวบมันคิดไว้แล้วไอ้จิ้งจอกเฒ่าเนี่ยผมนึกใครจะบอกไม่ได้ผมเรียกมันจิ้งจอกเฒ่า
อ๋อ
โหมันเก่งผมยอมรับจิ้งจอกนี่มันเก่ง
โอ้โห
โหคิดหลายเขาผ่านประสบการณ์มาขนาดเนี้ย
อืมอืม
เขาคิดมาหลายตลบ
ครับ
คนที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างเงี้ยแล้วครองอำนาจได้ยาวนานขนาดเนี้ยมันต้องสุดๆนะ
อืมอืม
สุดทุกด้าน
อืม
ทุกด้าน
อืม
ผมเปรียบฮุนเซนเหมือนใครป่ะ ในสามก๊กเนี่ย
ใคร
โจโฉ
โจโฉเลยเหรอ
ผมเปรียบคุณเซนเหมือนโจโฉเลย
โจโฉเคยพูดด้วยว่าเขาสามารถทรยศคนอื่นได้
แต่ห้ามคนอื่นทรยศเขา
ขนาดนั้นเลยอาจารย์โจโฉแห่งเมืองเขมร
โจโฉเมืองเขมรนะ
เฮ้ยเอาดิอันนี้เห็นภาพ
เห็นภาพไหมล่ะ
ทีนี้อาจารย์ผมถามอาจารย์ด้วยความไม่รู้แล้วกันอันนี้เรามานั่งเสวนากันแล้วกันนะอาจารย์นะทำไมเขาอะถึงแบบทึกทักเขาจะลบอะทำไมเพราะอะไร
มันไม่ลบหรอกมันก็รู้มันสู้ไม่ได้
ก็นั่นน่ะสิรู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ได้อะ
มันจะลบเพื่ออะไรก็เพื่อว่าเราเป็นประเทศที่แข็งแกร่งกว่านานาชาติทั่วโลกเนี่ย
ประเทศที่ใหญ่กว่าอ้าว
รับรู้
อืม
ถ้าเราไปลบมันเนี่ยเหมือนเรารังแกมันมันก็จะลากเราเข้าไปในศาลโลก แล้วก็เอาประเด็นปักปันเขตแดนเนี่ยขึ้นสู่ศาลโลก
ว่าที่เขามาทะเลาะกับเราเพราะว่าเรื่องเขตแดนเงี้ยเหรอ
รังแกเขาหาคนไทยเริ่มก่อนมีอาวุธดีกว่าก็รังแกคนเขมรคุณสังเกตไหมเวลามันแถลงการพวกมันอะร้องไห้เชื่อมีทหารประเทศไหนร้องไห้มันกูเห็นมีทหารประเทศเขมรอะ
ก็เขาเสียดินแดนเขาก็ร้องไห้ไง
แถลงการ ร้องไห้ทุกรอบแล้วทหารไทยมีร้องไห้ไหมทหารนั้น บึกบึนไม่มีร้องไห้เข้มแข็งเขมรร้องไห้เรียกความสนใจมึงจะเล่นดาวเรื่องหนังเรื่องดาวพระศุกร์เหรอ
จะโดนเขาว่าเอานะ เอางี้ ถามในมุมของอาจารย์ตุ๊กบางปะอิน อาจารย์คิดว่าปราสาทพระวิหารเป็นของใคร
ยังไงก็ต้องเป็นของคนไทย
เพราะอะไร
ทางขึ้นมาอยู่ฝั่งไทย
เอาแล้วตัววิหารล่ะ
วิหารมันล้ำเข้าไป นี่คือปัญหา
เอาแล้วถ้าอย่างแผนที่อาจารย์ของเขา1:200,000ของเรา1:50,000
มันงั้น มันจะอยู่ในฝั่งไทย แต่คราวนี้ว่าปัญหาศาลโลกมันตัดสินออกมาแล้วไง
เราก็เลยยอมรับไปตรงนั้น
คนไทยนี่แม่งเจ็บช้ำอ่ะกูว่า ตอนนั้นประเทศไทยมันล้าหลังได้ไงถึงขนาดต้องเรียกรายคนละบาทอ่ะเพื่อเอาเงินไปสู้ศาลโลก
ณตอนนั้นนะ
เป็นค่าทนายอ่ะมึงคิดดูอ่ะ
ณตอนนั้นนะ ณตอนนั้นไม่แต่ว่าเห็นข่าวออกมาบอกว่าเหมือนฝรั่งเศสไม่รู้อันนี้จริงหรือไม่จริงนะ
ฝรั่งเศสมันช่วยเขมร
ไม่แต่เขาบอกว่าอาจจะเขาพระวิหาร เขาพระปราสาทอาจจะเป็นของไทยนะ
เขาพระวิหาร
ใช่
ไม่ใช่อ่ะถ้าเป็นของไทยแล้วทำไมตัวนี้ไม่เป็นของไทยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกับตอนนี้มันผมไม่รู้ว่า fake news หรือว่าข่าวจริง
มันทวงคืนไม่ได้แล้วมันให้เขาไปแล้ว
ก็ตัดสินไปแล้ว
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเขาเป็นเซ็นให้เขาไปแล้วยอมรับไปแล้วว่าเป็นของเขาจะไป
ก็จบแล้ว
ไอ้ระดับประเทศเนี่ยมันเล่นเหมือนเด็กขายของได้ที่ไหนเล่า
ก็จบแล้ว
ก็จบแล้ว
อ้าวแล้วทีนี้ปราสาทตาเมืองทม
อันนี้ของเรา
ปราสาทตาควาย
เหมือนของเรา
แล้วปราสาทอะไรอีกนะ
ตามเหมือนโต๊ด มันขึ้นมายิงอย่างเดียว
ของใคร
ของเรา
แล้วทำไมเขาบอกของเขาอ่ะ
กูไม่รู้ละจะของใครดูถ้ามึงขึ้นมากูยิง
อย่างเดียวเลย
ยิงอย่างเดียว
มังลองมาที่
เอามาเซ่มากูยิง
<laughs> คุณผู้ชม
มึงขึ้นมากูยิงอ่ะ เพราะเขมรมันอยู่ต่ำใช่ไหม
ครับ
มึงขึ้นมามึงไม่ต้องสนใจหรอกมึงขึ้นมามึงโผล่หัวมากูยิง
เอาพอเห็นหมวกเท่านั้นแหละ
อ่ะกูยิง ดูสิแม่งจะขึ้นมาไหม
ไม่ผิด ไม่ผิดด้วย
ก็มึงขึ้นมาทำไมล่ะ
แล้วเขาจะมาเอาอะไรอาจารย์
มึงเข้าใจเปล่าพอมันเอาตรงนี้ปุ๊บมันลากเส้นใหม่เนี่ย มันจะมีการลากเส้นขยับกี่องศาไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยลากแม่งจะกินเข้าหาเกาะกูด
จันทบุรีนู่นนะ
นู่นสิใช่มันจะไปยันนู่นเลยเข้าใจเปล่าแล้วมันไปพื้นที่ทางทะเลพวกบ่อน้ำมันพวกก๊าซธรรมชาติ
อุ้ยอาจารย์ อุบลอยู่นู่นนะ
มันแดกกันเป็นระบบกูบอกถึงบอกว่าขึ้นโผล่หัวมายิงอย่างเดียว อาพีก็ได้ปืนคงปืนคอก็ได้ ยิงแม่อย่างเดียวสาดเข้าไปอย่างเดียว
ให้มันรู้ไป
ให้มันรู้ไปที่มันจะขึ้นมาอีกไหม
เออ เออ
กูบอกตอนที่เอาลุงตู่เป็นเนี่ยที่มีปัญหาที่ลบปี 54อ่ะยิงอย่างเดียวเหมือนกัน
อืม อืม อืม
แล้วต่างนั้นเงียบไหม
นิ่งเลย
นิ่งไปเลยกูนี่ที่กูเนี่ยเอาอีกแล้ว
ถ้าโผล่มา
ยิง
จบ
จบ
ง่ายๆ
ไม่ต้องพูดมาก
ไม่ผิดด้วย
ไม่ผิดด้วยก็มึงล้ำเข้ามากูยิงอย่างเดียว
อ่า อ่า
ถ้ามันหนีชนต้นกล้วยตายช่างแม่มัน เรื่องมึง
<laughs> นี่เดี๋ยวทุกวันนี้เอาจริงๆยังสงสัยเลยนะอาจารย์ไอ้คลิปที่วิ่งชนต้นกล้วยอ่ะเขาโดนยิงไหมหรือเขาชนต้นกล้วย
ช่างแม่ ชนต้นกล้วยตาย
ไม่อันนี้ไม่ตายวันนี้ไม่ตายนะอีกหนึ่งสิ่งเอาไหนๆก็พูดแล้วก็พูดเลยยังหาข้อสรุปไม่ได้เลยปราสาทตีมุกอ่ะ ใครเผา
มึงคิดว่าคนไทยจะเผาเองไหมล่ะ
ผมก็ไม่คิดว่าคนไทยเผาอ่ะ
คนไทยจะเผากูถามจริง
เผาทำไมอ่ะ
จริงๆอ่ะมันต้องติดกล้องไว้นะกล้องติดกล้องเอาวงจรปิดติดแม่งเลยตรง
กล้องวงจรปิดนะ อ่าอ่า
ตามแนวชายแดนสำคัญอ่ะ
อ่า
ตรงช่องต่างๆ
อืม
ขึ้นมายิงแม่งอย่างเดียว ไม่ต้องกลัวกดหัวแม่งเข้าไว้อย่าให้มันขึ้นมา
อืม อืม
ถูกเปล่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้สนใจปราสาทหรอก
อ้าวสนใจอะไรแบบ
มันจะสนใจพื้นที่ทางทะเลคือนัดตรงนี้มันแคบใช่ไหมพอลากไปมันจะกว้างขึ้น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 
มาตีกินเกาะกูด
มาตีกินทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
เกาะกูดแล้วเปิดมาทำท่าเรือให้จีนด้วย
อ๋อเหรอ อันนี้วิเคราะห์นะ
วิเคราะห์ทำให้ทำท่าเรือให้จีนด้วยอะไรด้วย
ลึกๆนะ อืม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 
อันนี้แล้วก็ได้บ่อน้ำมันได้ก๊าซธรรมชาติมหาศาลเลยโอ้โหตรงนั้นเยอะมาก
โอ้โหนี่เอาหมดเลยนะ
หมดเลยอ่ะมันเหลิงไงเหลิงที่ได้เขาพระวิหารไง
อืม
อย่างนั้นดับความเหลิงมันซะ
อืม
โผล่ขึ้นมาสอยอย่างเดียว
รวบตึงไปก่อน
รวบตุงไปก่อน
เดี๋ยว
จริงๆไงยิงก่อนเจรจาที่หลัง
อืม
ไม่ต้องมาเจรจาเฮียยิงแม่งก่อน
อืม
จริง
คือผมก็ยังติดอยู่ในใจอย่างเดียว
บางทีทหารนะกูยอมรับทหารก็ไม่อยากรบหรอกเพราะว่าการไปรบเนี่ยเธอมันเกิดการสูญเสียขึ้นมาเนี่ย
ใช่
พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องทหารเนี่ยมันสูญเสียเข้าใจป่ะกูเข้าใจทหารนะ
มันสูญเสีย อืมอืม อืมอืม
แต่มันหลายครั้งอ่ะ
อืม
แล้วมันจะปล่อยให้เกิดอย่างเงี้ยตลอดไป เหรอ
อืม
ถูกเปล่า
อืม
มันจะปล่อยอย่างนี้เหรอ ตอนนี้โอเคเราเจอคนที่แข็งแกร่งอ่อนแอปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เกิดอย่างตอนที่ลุงตู่อยู่อ่ะ
ครับ อืม
ใช่ไหมไม่เกิดไม่มีปัญหา
อ่ะยิงคือยิงอ่ะ
มายิงแต่พอเราเจอคนที่อ่อนแอปุ๊บเนี่ยอย่างนายกอิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นอ่อนแอเป็นผู้หญิงอายุ30กว่าๆเองเนี่ย
อืม
มันลองแล้วมันลองแย้มมาก่อนแล้วเอ้ยมึงก็เราเข้าทางเขาทุกเม็ดเลย
อืม อืม อืม
เข้าทางจิ้งจอกเท่าทุกเม็ด
อืม
โจโฉแห่งเขมรทุกเม็ดเลย
มันอาจารย์ในมุมอาจารย์ว่ามันจะไปจบตรงไหน
ที่มองนะ คือหนึ่ง ถ้าไม่ยิงกันก็เกิดก็เจรจา
อืม
แต่เจรจาเนี่ยมันจะจบยาก
จะจบเหรอก็ในเมื่อ
เพราะว่ามันคือถ้าไม่มีคลิปเนี่ยมันอาจจะจบง่ายขึ้นนะเว้ยแต่พอมันมีคลิปขึ้นมาเนี่ย
อืม อันเอาตรงๆนะเราก็ต้องกู้ศักดิ์ศรีของเราคืนน่ะ
ใช่ มันมีคลิปขึ้นมาเนี่ย คนที่เสียหายมากที่สุดคือนายก
อืม
ก็เสียหายไปเสีย
อืม
คนไทยจะบอกเลยว่า 60-70% มองนายกเนี่ยลบหมดเลย
อืม
ถูกป่ะ
อืม
แล้วนายกก็ จองกฐิน uncle ไว้แล้วเดี๋ยวกูสอยมึงกูสอยได้เมื่อไหร่กูจะสอยมึงมั่งแล้ว
อืม uncle อืมอืม
พอมึงสอยกูถ้านายกเนี่ยแม่งเจ็บแล้วไม่จำก็ควายแล้วล่ะ
อ่า
ถูกปะล่ะ
<laughs> เพราะโดน uncle ทำขนาดนี้แล้วอ่ะ
โดน uncle สอยมาขนาดนี้ถูกเปล่ากูเชื่อว่าจองกฐิน
อ่าอ่า อืม
จองกฐินแล้วมันจะมีความตึงเครียดอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆมันจะมีความตึงเครียดนอกจากมีการรบกันครั้งใหญ่แล้วมันเพลี่ยงพล้ำอ่ะ
ครับ อืม
มันก็จะหยุดไป
อืม
แล้วมันก็จะมาขอเจรจาเปิดเดินเปิดด่านเหมือนกันเดี๋ยวพอมันอีกมันจะเป็นอย่างนี้อีกมันก็จะเอาเขตแดนอีก
อ่า มันก็ย้อนกลับไปตรงที่เราคุยกัน EP แรกก็คือละแวก
ใช่ ละแวกอีก
หอกข้างแคร่
ใช่มันก็จะเป็นอย่างนี้อีกทุกครั้ง
อืมอืมอืม
แล้วถามว่าทำไมเรากับมาเลเซียไม่มีเรากับลาวก็ไม่มี
เออใช่ทำไมอาจารย์
ก็มันไม่เป็นเหมือน เขาไม่ได้พูดว่าลาวห่อข้างแค่นี้
ต้องใช้อย่างนี้นิสัยไม่เหมือนกับ
นิสัยไม่เหมือนเขา
อืม
ไม่มีใครเขาเอาแล้วไปทีโลกอ่ะ
ครับ
หักเขาไปทั่วหมด
ก็ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรนะฮะแต่ว่าพอมาคุยเนี้ยเราจะบอกคุณผู้ชมว่ามันเป็นแค่ การวิเคราะห์กันเท่านั้นเองนะฮะว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้ด้วยความเป็นเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะอาจารย์ที่เราดูแล้วก็แน่นอนเราก็ไม่อยากให้เกิดสงครามหรอกแต่ว่า
โบราณเนี่ย เขาบอกว่านะ บนยอดธงแห่งสันติภาพเนี่ย มันจะมีใต้ฐานยอดธงเนี่ยมันจะมีซากศพกองอยู่เสมอ
อืม อืมอืม
ก่อนที่จะเกิดสันติภาพได้แม่งเกิดสงครามก่อนทุกครั้ง
อืม อืม
เห็นไหมตอนนี้อิสราเอลกับอิหร่าน
โอ้โห
ถล่มกันเละเดี๋ยวสุดท้ายมาเจรจากันอาจารย์ถึงบอกว่าก่อนที่จะ
ครับ
ธงสันติภาพธงนกพิราบขาวจะเบ่งบานเนี่ย ข้างล่างใต้ฐานธงเนี่ยคือซากศพ
นะนี่คือเรื่องราวอีกเรื่องนึงที่เรามานั่งพูดคุยกันวิเคราะห์กันแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมเห็นแบบไหนมีความคิดเห็นยังไงก็เม้นมาใต้คลิปก็ได้นะครับและเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเจาะลึกอาจารย์เกี่ยวกับสมเด็จฮุนเซน นะว่าเป็นอย่างไรครับ